เดินตามลำน้ำไปเรื่อยๆครับ เดินไปนะครับผ่านศาลา หลังนี้นะครับก็ขึ้นไปตามทางเลียบข้างแม่น้ำไปเรื่อยๆครับ นะครับทางก็ไม่ได้ชันมากครับ ก็ต้องไต่ตาม นะครับ ข้างลำน้ำนะครับไปเรื่อยๆครับ ทางก็จะค่อนข้างชัน
สตาร์ทเครื่องยนต์กระโจนขึ้นบนดอยสู
เราจะเห็นระหว่างเดินก็จะเห็น วิวแม่น้ำนี่
ง
แม่น้ำลำน้ำห้วยใสมากครับ
ไม่ต้องรอให้ใครมาจูง KruDoi จะพามุ่งหน้าไป
ลำน้ำห้วยแม่ฮอง เดินไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องระมัดระวังในทางเดินนะครับ
สี่คูณสี่พร้อมรบถนนจะคดโค้งสักแค่ไหน
แต่ค่อนข้างแคบ เราจะต้องลัดเลาะไปเรื่อยๆครับ
หัวใจมันเรียกร้องหาป่าเขาลำเนาไพร เตรียมตัวกันให้ไววันนี้เรามีนัดกัน มองไปทางซ้ายเห็นทะเลมองยอกเยา มองไปทางขวายอดดอยทะลุเมฆขาวนั้น
บางจุดต้องขึ้นชันพอสมควร น้ำอยู่ด้านล่างครับ
อากาศเย็นสบายสูดลมหายใจให้เต็มปอดพลัน
เนี่ยครับโอ้โห เดินมาได้ประมาณสัก ห้าร้อยเมตร
ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน
จุดข้างหน้าต้องข้ามน้ำครับ
ทิ้งมันไปให้สิ้นซากเล
น้ำลึกๆครับ
ย KruDoi สี่คูณสี่จะพาไปดูที่สวยสูง
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ต้องค่อยๆไต่ไปครับโอ้โห ลื่นๆครับลื่นๆ
ป่าเขาลำเนาไพร สวยงามกว่าที่เคยใครยังไม่เคยมาสัมผัส บอกเลยว่าพลาดอย่างแร
เนี่ยครับโอ้
ง
ย
ลุยน้ำลุยโคลนข้ามห้วยไปตามทางความสุขอยู่ระหว่างทาง
กว่าจะไปถึงครับ ต้องปีนป่ายกันยากลำบาก แต่เพื่อความสวยงามครับเราต้องไปให้ถึง น้ำตกแม่ฮองกลาง โอ้โหห่างครับ สุดหฤโหด โอ้โหลึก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  ลึกลึกๆเลย พระเจ้าช่วยโอ้โห โอ้โห เอวครับเอว เอวเลยเอวเลยโอ้ย บุกป่าฝ่าดง ลุยน้ำเหลืออย่างเดียวคือลุยไฟครับ โอ้โห เนี่ย โอ้โห ทุลักทุเลทัวร์ ทุลักทุเล on tour โอ้ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยทาง ทางอยู่ใส นี่ครับเรามาถึงชั้นแรกของน้ำตกแล้วครับ นู่นข้างหน้าท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห เริ่มจะสวยแล้วครับ ครับอยู่ไม่ไกลแล้วครับผม อยู่ใกล้ๆแล้วน้ำตก ยอดเลยเออ เที่ยวเป็นผู้ประสบภัยตรงนี้ โอ้นี่ครับสวยมาก นี่แหละครับชั้นที่หนึ่งครับชั้นที่หนึ่ง
ระริน กลิ่นดินหอมชื่นใจเอ่ยป่าเขาลำเนาไพ
เราจะไปกันต่อ และนี่คือชั้นที่หนึ่งที่เราผ่านมานะครับ ยังไม่ใช่ของจริงครับ ของจริงอยู่ข้างหน้าโน่นครับ นี่ครับเราเห็นชั้นที่สองอยู่ไวๆข้างหน้าครับ ชั้นที่สอง โอ้สวยๆจะอยู่ชั้นที่สามนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับใช้เวลาก็ประมาณ เดินช้าหนึ่งชั่วโมง นะครับเดินไวก็อาจจะสี่สิบนาทีนะครับ นี่คือชั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่สามนะครับ โน่นเด็กๆขึ้นไปรอคนก่อนแล้วโอ้โห นะครับคือทางขึ้นไปครับ ทุลักทุเลทุเลทุลักมาก โอ้ย
สตาร์ทเครื่องยนต์กระโจนขึ้นบนดอยสูง ไม่ต้องรอให้ใครมาจูง ครูดอยจะพามุ่งหน้าไป สี่คูณสี่พร้อมรบถนนจะคดโค้งสักแค่ไหน หัวใจมันเรียกร้องหา ป่าเขาลำเนาไพร เตรียมตัวกันให้ไววันนี้เรามีนัดกัน มองไปทางซ้ายเห็นทะเลหมอกยอดเยาว มองไปทางขวายอดดอยทะลุเมฆขาวนั้น อากาศเย็นสบายสูดลมหายใจให้เต็มปอดพลัน ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน ทิ้งมันไปให้สิ้นซากเลย รู้ดอยสี่คูณสี่ จะพาไปดูที่สวยสวย น้ำตกไหลรวยระริน กลิ่นดินหอมชื่นใจเอ่ยป่าเขาลำเนาไพร